ดู YouTube ด้วยเด้อ ช่องนพภูผา YouTube ผมเองนพภูผา Channel พิมพ์เข้าไปใน YouTube น่ะเดี๋ยวก็เจอ นะครับ นอนหนูพอพานนพภูผาฝากด้วย เข้าไปทักกันได้ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุภูสุคนสุหมองสุบอล เมื่อกี้ จริงๆก็ยังบ่ฮู้จักกันดอก <laughs> เพิ่นเดินมาเพิ่นก็บอกว่า คิดว่าจริงไหมวะ คุยเรื่องพระเรื่องเจ้า ปกติผู้ผาก็บ่ค่อยอยากสิเว้าอิหยังหลายแบบนี้ เพราะว่าก็แล้วแต่ ทางวัดทางกรรมการเพิ่นนะครับเนาะ แต่ถ้าถามว่า เรื่องพระเรื่องสงฆ์เนี่ย มันก็ดีมีดีทั้งส่วนมากก็เป็นพระดีพระดีหลายแห่ง พระเก้ก็หาเงินอย่างเดียวก็ประมาณนั้นแหละ บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาบ่เว้าเรื่องหมู่นี้ ปล่อยให้เป็นข่าวของ ทางบ้านทางเมืองไป เดินทางต่อครับ มุ่งสู่การทำงาน อากาศหนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หาเสื้อกันหนาวมาใส่กัน นกภูผาก็อยู่ ระยองก็ อากาศเริ่มเย็นจัดละ ฟังเพลงไปเบิ่งบรรยากาศไปเนาะครับ ฟังเพลงบักหลาหน่อยเฮา ชมบรรยากาศสองข้างทาง ไปเรื่อยๆ เปิดเพลงของบักหลาให้พ่อพ่อแม่แม่ให้ เอฟ ซี ได้ฟังกัน สบายใจ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกท่าน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ มีการแข่งเรือยาว อยู่ที่แหลมแม่พิมพ์เด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจหรือผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้อยากมาเบิ่งก็มาเที่ยวมาได้ครับ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน แข่งเรือยาว เรือ ต่างประเทศนั่นเด้ ฝีพายต่างประเทศนั่น นานาชาตินะ เดี๋ยวมื้อนั้นเฮาไปเบิ่งกัน อากาศหนาวแล้ว
มื้อเช้าก็ได้มีโอกาสเข้าไปเบิ่งไลฟ์สดของพระเอกวัฒน์ ศิวดลนะครับเนาะ ก็เบิ่งแล้วก็มีความสุขดีพี่น้อง เพิ่นตุ้มเพิ่นโฮมกันชุดเดิมเดิมชุดเก่าเก่านะครับ เบิ่งแล้วมีความสุขหลาย บ่ว่าสิเป็นพระเอกนางเอก วัฒน์ ศิวดล สุ สายใย ปานมด อยู่ยาว ลำเพลิน Official น้องมานะ น้องเปา ครูเอ น้องเอมมี่ อาแคท แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ หลายๆคนที่บ่ได้เอ่ยนาม มีความสุขหลายพี่น้อง ในขณะที่ทำการไลฟ์สดก็มีผู้บ่ค่อยหวังดีเนาะ ประมาณว่า อ่า อวตารเข้ามาคุยมาหยัง แต่ก็บ่ได้มีหยังหลาย เพิ่นก็คงอยากสิมาร่วมแจมนำนั่นล่ะ เบิ่งแล้วน่าสิเป็น เอฟ ซี ของอีกวงหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าเราก็บ่ต้องเอ่ยถึง ปล่อยเพิ่นไปครับบ่มีหยัง เห็นพระเอกวัฒน์ก็บ่นบ่นให้อยู่จักหน่อย <laughs> เบิ่งแล้วก็
โนวาเทล
ผู้คนอาจสิบ่มี บ่มีความสุขเนาะ <laughs> เพิ่นอาจสิบ่มีความสุขก็เลยมาหาความสุข ก็ปล่อยเพิ่นไปครับบ่มีหยัง ก็ปล่อยเพิ่นไป ส่วนคนอื่นเขาก็มีความสุขดี บ่ว่าสิเป็นพ่อรักแม่รัก บักหล้าน้อยมานะ หรือว่าเป็น เอฟ ซี ของวัดสายใยนะครับเนาะ คุยกัน กินข้าวกัน พักผ่อนครับ แม่รักหลายหลายคนเพิ่นก็ออกตังซื้ออาหารซื้อหยังให้ลูก เบิ่งแล้วก็โอ้ สุดยอดมาก ดีใจแทนบักหล้าน้อย ดีใจ ขอให้ทุกคนนอนหลับตื่นขึ้นมามีแต่ความสุขเตรียมตัวสู้งานต่อไปเด้อครับผม ส่วนนพภูผาก็ทำงานคือกัน สู้งานสร้างงานไปนำกัน ชีวิตมันต้องเดินทางมันต้องสู้พี่น้อง ทุกคนก็สู้คือกันหมดซุคนนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับผม ช่วงนี้ก็พาบักหล้าน้อยเรามาเที่ยวตลอดหนทางเลยครับพ่อพ่อแม่แม่ ติดสอยห้อยตามมาตลอดเวลา ฟังเพลงม่วนม่วนของบักหล้าเรา กินคำพอห่อใส่กระเป๋า เป็นอิหยังที่สุดยอดมากเพลงนี้ เป็นเพลงที่ประกอบในคลิปของภูผาตลอดเวลานะครับ บ่ต้องห่วงพ่อพ่อแม่แม่ ทุกสิ่งทุกอย่างเปิดให้ตลอดเวลาแล้ว
ถึงที่ทำงานแล้วครับ บรรยากาศเดิมๆ เช้าของวันใหม่ สู้งานต่อไป ครับผมสำหรับการเดินทางก็มาถึงที่ทำงานเรียบร้อย ฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กด Subscribe นะครับเด้อผม ขอให้พ่อพ่อแม่แม่มีแต่ความสุขนะครับเด้อผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ